My Twins นายแฝดตัวร้ายกับยัยใสซื่อ นิยายรักวัยใสผลงานของพลอยนิล นักเขียนแอปริดอะไร หลังจากเอาชนะโรคซึมเศร้าได้ เธอก็กลับมาสร้างผลงานอีกครั้ง ลองไปฟังกันเลยค่ะ ตอนที่เก้า เส้นกั้นที่มองไม่เห็น ค่ำคืนอันยาวนาน หากแต่อาจแสนสั้นสำหรับใครบางคนผ่านพ้นไป สู่เช้าวันใหม่ที่ยังคงขาวโพลนไปด้วยหิมะ พอกันกับสมองว่างเปล่า ไร้ซึ่งแผนการใดๆของอาราชิ เหลืออีกเพียงแค่ สิบสอง ราตรี ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงคำตอบก็จะสิ้นสุดลง และแน่นอนว่าคนอย่างอาราชิไม่เคยคิดที่จะใช้มัน ถึงแม้ว่าจะยังมองไม่เห็นหนทางแห่งความสำเร็จเลยก็ตาม เมื่อวานตอนที่ฉันไม่อยู่เป็นยังไงบ้างล่ะ กับหมอนั่นน่ะ คุณเทวดาอาราชิถามขึ้น ระหว่างที่เดินเข้ามาภายในห้องเรียน พร้อมกับซาโยะ ในเช้าอันเต็มไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ว่างเปล่าเช่นทุกวัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ ซูโดคุงเขาท่าทางจะชอบสัตว์น้ำมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นจ้องดูตาไม่กระพริบ ฉันก็เลยไม่อยากรบกวนเขานะคะ ซาโยะตอบคำถาม พลางชำเลืองมองปฏิกิริยาของอาราชิ ว่าพอใจกับคำตอบนี้หรือไม่ หมอนั่นก็เป็นแบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไร โรคบ้าปลาตู้คงจะแก้ยาก ที่บ้านก็มีแต่ตู้ปลาเต็มไปหมด นี่ถ้าแต่งงานกับสัตว์น้ำได้ หมอนั่นคงทำไปแล้ว อาราชิเผลอทำหน้าเอือมละอาแฝดพี่ของตัวเอง ซ้ำยังพูดจาราวกับรู้จักทาคุยะมานานแสนนาน และทางที่ซาโยะควรจะตั้งข้อสงสัยในตัวคุณเทวดาของเธอ คุณเทวดาเก่งจังค่ะ รู้เรื่องของซูโดคุงตั้งเยอะ แสดงว่าตอนกลางคืนที่ฉันนอนหลับ คุณเทวดาต้องแวะไปเที่ยวที่บ้านของซูโดคุงมาแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ซาโยะตื่นเต้นตาโตความสามารถในการหยั่งรู้ และเหาะเหินเดินอากาศของอีกฝ่าย ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่เธอทึกทักเอาเองทั้งสิ้น เออ ก็ทำนองนั้นแหละ อาราชิชะงักไปนิดหนึ่ง เพราะฉุกคิดได้ว่าตนกำลังเผลอพูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกไป แน่ล่ะ เพราะมันเป็นการทำลายความฝันของสาวน้อย หากซาโยได้รับรู้ว่าเขาเป็นเพียงวิญญาณของผู้ชาย ที่เดินทะเลอะทะล่าเข้าไปให้รถบรรทุกเสยนะสิ แล้วคุณเทวดารู้จักคนที่ชื่ออาราชิไหมคะ ที่คนรู้จักของซูโดคงพูดถึงเมื่อวานนี้นะคะ คราวนี้คำถามพาซื่อของซาโยะทำเอาคุณเทวดาจำเป็นถึงกับยืนนิ่งอึ้งไปนาน ไม่ใช่เพราะตกใจ ไม่ใช่เพราะรู้สึกเหมือนถูกคำพูดนั้นแทงใจดำ แล้วก็ไม่ใช่เพราะหาคำตอบให้กับเธอไม่ได้ เพียงแต่เขาไม่คิดว่าซาโยะจะสนใจ และถามคำถามนี้ออกมาต่างหาก อยากรู้เหรอ เขาย้อนถามเธอพร้อมรอยยิ้มตรงมุมปาก แผนการบางอย่างบังเกิดขึ้นในสมองของอาราชิแล้ว ก็ <laughs> ซาโยะหัวเราะฝืดๆ และมองสีหน้าท่าทางแบบมีเลสไนของอาราชิอย่างหวาดหวาด คล้ายจะล่วงรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หลังจากนี้ไม่นาน ซึ่งก็คงจะเป็น ทันทีที่คนนั้นก้าวเข้ามาในห้องนั่นแหละเธอไม่น่าปากพร่อยเลยจริงๆลองถามหมอนั่นดูสิอาราชิพูดขึ้นอีก ที่จริง เมื่อวานฉันก็ตั้งใจว่าจะถามซิโดคุงนะคะแต่ถูกชนล้มเสียก่อนแล้วก็ไม่มีโอกาสถามอีกเลยซาโยยิ้มเจือนๆให้กับวีรกรรมอันน่าอับอายของตัวเอง เพราะหมอนั่นเอาแต่สนใจปลาตู้อย่างนั้นสินะ อาราชิส่ายหน้าให้กับวีรกรรมประจำตัวของทาคุยะขณะที่ซาโยได้แต่พยักหน้ารับระหว่างที่ชำเลืองมองไปทางประตูห้อง ตึกตึกตึกเสียงฝีเท้าคุ้นหูดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆและมันก็ทำให้ซาโยะเกิดอาการใจเต้นรัวเป็นเสียงกลองด้วยเพราะรู้ดีว่าคนคนนั้นคือใครอควาเรียมโซนกลางคืนเป็นยังไงบ้างคงสวยมากเลยใช่ไหมทาคุยะ ฉันก็อยากไปเหมือนกันนะที่จริงอาจารย์น่าจะเลือกฉันมากกว่ายีจืดชืดนั่น ใครๆก็อยากไปทั้งนั้นแหละไม่ใช่แต่เธอโดยเฉพาะถ้ามีทาคุยะไปด้วยเช่นเคยที่เสียงซึ่งดังตามมาเป็นเสียงของสามปลิงทะเลสาวผู้ตามเกาะทาคุยะแจจนแม้แต่อาราชิยังอดรำคาญแทนไม่ได้และเสียงแหลมๆของพวกเธอก็ดังกลบเสียงของทาคุยะอีกเช่นกันถึงยังไงตอนนี้เธอก็มีภาษีกว่าอยู่แล้วถามไปเลยเรื่องคนที่ชื่ออาราชิน่ะเดี๋ยวฉันจะคอยให้สัญญาณเอง เจ้าของชื่ออาราชิทำตัวราวกับกำลังเป็นซาตานที่คอยยุแย่คนนั้นทีคนนี้ทีและซาโยะก็คือเหยื่อสะกดจิตของเขาในเวลานี้ อรุณสวัสดิ์มาเช้าเหมือนเดิมเลยนะทาคุยะเดินมานั่งลงที่โต๊ะประจำของตัวเอง แล้วยิ้มทักซาโยะซึ่งนั่งอยู่ข้างๆแล้วด้วยประโยคคำพูดเดียวกับเมื่อวานวันก่อนและอาจจะหมายรวมไปถึงช่วงต้นเทอมที่ซาโยะเพิ่งจะย้ายเข้ามาจนอาราชิอยากจะง้างปากแฝดพี่ดูเหลือเกินว่ามีเครื่องบันทึกเทปอยู่ในนั้นหรือไม่ อาอาอรุณสวัสดิ์จ้าซูโดคุงซาโยะเองก็ดูจะมีเครื่องบันทึกเทปอยู่ในตัวมิหนำซ้ำยังเปิดใช้งานมันบ่อยเสียจนเสื่อมคุณภาพก่อให้เกิดอาการตะกุกตะกักเป็นระยะระยะ จังหวะนี้แหละถามเลยอาราชิซึ่งยืนข้างๆโต๊ะของซาโยะชี้นิ้วส่งสัญญาณระคนออกคำสั่ง แน่นอนถ้าเธอไม่ทำตามแล้วก็ ไม่มีอะไรสามารถรับประกันความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินภายในห้องเรียนแห่งนี้ได้ เออซูโดคุงคือว่า เสียงพูดของซาโยะเรียกให้ทาคุยะหันกลับมาหาเธอรวมทั้งทำให้สามสาวร่วมห้องพร้อมใจกันจ้องมองเขม็งมาที่เธอด้วย คือฉันว่าจะถามตั้งแต่เมื่อวานแต่เผอิญโดนชนล้มเสียก่อน การออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ด้วยกันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ซาโยะสนิทสนมกับทาคุยะจนรวบรวมความกล้าออกมาได้แต่เป็นเพราะความหวาดกลัวในอาการบ้าพลังของคุณเทวดาที่เคยประจักษ์ต่อสายตาเธอมาแล้วนั่นต่างหากที่ทำให้ซาโยะอยากจะหลับหูหลับตาถามมันให้จบๆไปซาโยะอยากถามอะไรฉันล่ะทาคุยะเป็นฝ่ายย้อนถามเมื่อเห็นว่าซาโยะยังคงนั่งอึกอักรับรังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านอยู่รอบตัว เออคือว่าคนที่คนรู้จักของซูโดคุงพูดถึงเมื่อวาน ที่ชื่ออาราชิเขาเขาเป็นใครเหรอจ๊ะคำถามของซาโยะทำเอาทาคุยะนั่งนิ่งอึ้ง ขณะที่สามสาวเองก็หันไปรอฟังคำตอบจากเขา เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ออกจากปากของซาโยะนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อสถานภาพของพวกเธอ เขาเป็นน้องชายของฉันเอง ทาคุยะตอบขรึมๆ หลังจากเข็มวินาทีเดินผ่านไปชั่วอึดใจหนึ่ง เพราะคำตอบของเขานั่นเอง ทาคุยะมีน้องชายด้วยเหรอ จะหน้าตาดีเท่าทาคุยะหรือเปล่านะ ทาคุยะไม่เห็นเคยบอกเลยว่ามีน้องชายด้วย ไม่เห็นจะแปลกเลยที่พวกเธอจะไม่รู้ ขนาดฉันเรียนห้องเดียวกับทาคุยะมาตั้งแต่ม.ต้น ยังไม่เคยรู้เลยว่าทาคุยะมีน้องชายน่ะ สามสาวพูดคุยกันสนุกสนาน ตรงข้ามกับทาคุยะที่นั่งนิ่ง สีหน้าเรียบเฉย จนดูไม่ออกว่ากำลังคิดอะไร เป็นอากัปกิริยาที่ใกล้เคียงกับอาราชิ ซึ่งได้แต่ยืนนิ่งเหมือนไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว นอกจากคำพูดสุดท้ายของเพื่อนสาวร่วมห้องของทาคุยะที่ยังวนเวียนอยู่ในหัว ทั้งๆที่ทุกคนรอบตัวเขาต่างรู้จักหมอนั่นในฐานะพี่ชายฝาแฝดของเขา หากแต่ผู้คนรอบข้างหมอนั่นกลับไม่เคยรู้ว่าเขามีตัวตน เพราะอะไรเป็นเพราะอะไรกัน เขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ในสายตาและหัวใจของหมอนั่นตลอดเวลาที่ผ่านมาอย่างนั้นใช่ไหม แล้ว เออ น้องชายของซึเดอคุงเขา เออ ไม่สบายเหรอจ๊ะ คำถามข้อต่อไปของซาโยะปลุกทั้งทาคุยะและอาราชิให้ตื่นจากภวังค์อีกครั้ง รวมไปถึงทำให้สามสาวชะงักบทสนทนา แล้วหันมารอฟังคำตอบของทาคุยะกันทั่วหน้าด้วย โดนรถชน เป็นคำตอบสั้นๆ แต่ได้ใจความชัดเจนจากทาคุยะ และมันก็ทำให้สี่สาวออกการตกใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ได้รับรู้ โดยเฉพาะคนตั้งคำถามอย่างซาโยะ ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ได้เฉลียวใจว่าคนหน้าเหมือนอย่างอาราชิจะเป็นน้องชายของทาคุยะ เออ ชะชะชะฉัน เวลานี้ซาโยะรู้แต่เพียงว่าสีหน้าท่าทางของทาคุยะ ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน ทำให้เธอแทบจะไม่สามารถเอื้อนเอ่ยคำพูดใดๆออกมาได้อีก เลิกถามเรื่องนี้ได้แล้ว กลับกลายเป็นทาคุยะที่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ จนซาโยะและสามสาวจำต้องปิดปากตัวเองให้สนิท เพราะดูท่าทางว่าเขาจะไม่ได้ต้องการแค่ให้เลิกพูดถึงเรื่องเพียงเรื่องเดียว หากแต่ตอนนั้นเอง ปัง เสียงทุบโต๊ะของทาคุยะดังจนทุกคนในห้องสะดุ้ง ต่างพากันหันมามองเขาด้วยความตกใจและคนประหลาดใจ ในพฤติกรรมที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทั้งที่แท้จริงแล้ว นั่นไม่ใช่การกระทำของทาคุยะ นอกเหนือจากเขาแล้ว มีเพียงซาโยะเท่านั้นที่มองเห็นอาราชิ ซึ่งเดินผ่านโต๊ะของทาคุยะไปในเวลาช่วงนั้น เป็นการกระทำของคุณเทวดาไม่ผิดแน่ เพียงแต่เพราะอะไรกันล่ะ นั่นคือสิ่งที่ซาโยะไม่มั่นใจ ไม่พอใจในความเย็นชา รวมไปถึงคำพูดของทาคุยะ หรือระบายอารมณ์จากการที่แผนในครั้งนี้ล้มเหลวอีกตามเคย ถึงอย่างไรเสีย ซาโยะก็ไม่เคยคาดคิดว่านั่นคืออารมณ์เกรี้ยวกราดของคนเป็นน้องชาย ที่แสดงออกตอบโต้คำพูดของพี่ แน่ละ เพราะแม้แต่บุคคลผู้ไม่เคยเชื่อถือเรื่องผีสางอย่างทาคุยะ ก็ยังพยายามลบความคิดแบบนั้นออกจากหัวด้วยซ้ำไป คุณเทวดา ซายโยมองตามหลังอาราชิที่เดินเร็วออกไปด้วยความกังวลและเป็นห่วง ก่อนจะชำเลืองมองทาคุยะด้วยอาการหวาดหวาด เวลานี้เธอคงทำอะไรไม่ได้หากไม่มีคุณเทวดาคอยบอกบท ซายโยตระหนักเช่นนั้น จึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบอยู่กับโต๊ะประจำของตัวเอง เพื่อรอการกลับมาของเขา ขณะเดียวกัน ไอ้พี่บ้า อาราชิเดินมาหยุดอยู่หน้าเสาคอนกรีต บริเวณบันไดทางขึ้นลงตึก แล้วเตะต่อยมันเพื่อระบายความคับแค้น น้อยใจ ถึงแม้ว่าคราวนี้มือเท้าโปร่งแสงของเขาจะทะลุผ่านมันไปทุกครั้งก็ตาม ปกติเขาไม่ค่อยได้เรียกหมอนั่นว่าพี่สักเท่าไหร่ ยกเว้นในยามโมโห ซึ่งต้องเติมคำสบถก่นด่าลงไปท้ายสถานะความสัมพันธ์ทางเครือญาติ อันเป็นต้นเหตุให้พ่อกับแม่ดุ และมักโทษว่าเป็นความผิดของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม น้อยใจด้านมืดของพี่ชายอย่างนั้นหรือ เสียงของยมทูตเกนเซนดังขึ้น พร้อมการปรากฏตัวของแสงสว่างรูปคนเบื้องหลังอาราชิ เรียกให้เขาหันไปหา ระหว่างที่พยายามปรับใบหน้าบูดๆให้กลับเป็นปกติไปด้วย ผมไม่ได้น้อยใจหมอนั่นสักหน่อย อาราชิตอบทันควัน ทั้งที่บางส่วนของความรู้สึกนั้น ยังติดค้างอยู่ในใจตลอดเวลา และมีหรือที่อีกฝ่ายจะไม่ร่วงรู้ อาราชิเอ๋ย ทำไมเจ้าไม่ลองมองในมุมกลับ บางทีนั่นอาจจะเป็นด้านสว่างในด้านมืดของพี่ชายเจ้าก็ได้ ยมทูตเกนเซนมิวายอบรมสั่งสอนอาราชิด้วยคำพูดปริศนาประเภทที่ต้องขบคิด ผมไม่เข้าใจ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีคำถามทำนองนี้ย้อนกลับมา เจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าเรื่องราวความเป็นความตายของเจ้า เสียดแทงใจคนเป็นพี่ จนเขาไม่อยากที่จะต้องพูดถึง หรือได้ยินมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นอาจจะเป็นเหตุผลของคำพูดนั้นก็ได้ คราวนี้แนวความคิดอันแตกต่างอีกมุมมองหนึ่ง ของยมทูตเกนเซนทำให้อาราชิจำต้องนิ่งเงียบไป หลายวันที่ผ่านมาเจ้าไม่เคยคิดจะกลับไปที่โรงพยาบาลเลย แต่เจ้าเคยรู้หรือไม่ว่ามีกี่คนตรงนั้นที่เฝ้าภาวนาให้เจ้าฟื้นคืนกลับมา วันแล้ววันเล่าที่พวกเขาไปกลับระหว่างบ้านกับโรงพยาบาล เจ้าไม่เคยเห็น ไม่เคยรับรู้ ก็จงกลับไปเพื่อเปิดตาเปิดใจของเจ้าเสีย คำพูดเตือนสตินั้นดังก้องกังวาน ก่อนที่แสงสว่างรูปคนของยมทูตเกนเซนจะหายวับไปในช่วงเวลากระพริบตาครั้งเดียว ทิ้งให้อาราชิยืนนิ่งอย่างใช้ความคิด ที่ผ่านมาเขามองโลกในมุมมองของเขาเพียงด้านเดียวจริงๆ หากแต่ในความเป็นจริงนั้น มันจะเป็นอย่างที่ยมทูตเกนเซนบอกหรือไม่ เขาคงต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง อาราชิตัดสินใจที่จะกลับไปยังโรงพยาบาลอีกครั้งในเย็นวันนี้ หลังเวลาเลิกเรียนของซาโยะ สติอารมณ์ที่สงบลงของอาราชิทำให้เขาตัดสินใจกลับไปที่ห้องเรียนในช่วงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน และพบว่าซาโยะยังคงยืนลังเลเก้ๆกังๆรอคอยการมาของเขา เฮ้อ นี่เขาสอนให้เยนี่เคยตัวหรือเปล่าเนี่ย คุณเทวดา ซาโยะพึมพำ พลางยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ทันทีที่เห็นว่าใครคนที่เธอรอคอยอยู่กำลังเดินผ่านประตูห้องเรียนเข้ามา หมอนั่นล่ะ อาราชิชำเลืองมองเก้าอี้ว่างเปล่าของทาคุยะแล้วถามถึงเจ้าตัวโดยไม่บอกกล่าวเหตุผล และแม้จะงุนงงกับสิ่งที่ได้ยินสักเพียงใด เอ่อ เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ ซาโยะก็ยังมีไหวพริบเพียงพอจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าหมอนั่นคือใคร รีบตามไปขอโทษเรื่องเมื่อกี้เร็ว เป็นอีกครั้งที่คำพูดกึ่งคำสั่งของอาราชิสร้างความงุนงงให้กับซาโยะ หากแต่เธอก็จำต้องรีบวิ่งออกจากห้องเพื่อไล่ตามทาคุยะซึ่งเพิ่งเดินเคียงคู่สามสาวออกไปไม่นาน สสสโดคุง เธอร้องเรียกทาคุยะเสียงดังจนบรรดานักเรียนที่อยู่บริเวณนั้นพากันหันมามอง รวมไปถึงสามสาวและเจ้าของชื่อด้วย ฉันขอโทษนะที่พูดเรื่องอาราชิคุงออกมาน่ะ อาราชิซึ่งตามหลังซาโยะมาติดๆรีบบอกบทให้กับเธอ ฉัน ฉัน ฉันขอโทษนะที่พูดเรื่องอาราชิคุงออกมาน่ะ ซาโยะเองก็รีบละล่ำละลักตามทันที แต่แล้ว เลิกพูดชื่อหมอนั่นสักทีได้ไหม แม้จะยังคงพบเจอกับใบหน้าและน้ำเสียงที่เย็นชาของทาคุยะ หากแต่คำพูดของเขานั่นต่างหากที่ทำให้ทั้งซาโยะทั้งอาราชิยืนอึ้ง ตกตะลึงไปกับสิ่งที่ได้ยิน โดยเฉพาะบุคคลที่รนหาที่อย่างอาราชิ สาวิ่งตามมาเรียกทาคุยะเพื่อจะพูดเรื่องแค่นี้เองน่ะหรอ หนึ่งสาวข้างกายทาคุยะพลอยหงุดหงิดผสมโรง นั่นสิ เสียเวลาจริงๆเลย จะทำอะไรหัดคิดเสียก่อนสิ อีกสาวจิกตามองซาโยะพร้อมคำพูดทำนองเดียวกัน ถ้าคิดจะเรียกร้องความสนใจแล้วก็ไปหาวิธีที่มันสร้างสรรค์กว่านี้เถอะนะ เฮ้อ แต่อย่างเธอน่ะคงยาก ทำไมไม่ลองมองคนอื่นบ้างล่ะ คนที่เหมาะสมกับคนอย่างเธอน่ะ ทุกคำพูดล้วนบาดลึกเข้าไปในหัวใจอ่อนแอของซาโยะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ประโยคแล้วประโยคเล่า ซ้ำๆก่อนที่คนพวกนั้นจะหันหลังเดินออกไปโดยไม่ใยดี หรือยินดียินร้ายถึงหัวอกคนฟังอย่างเธอ ว่าจะรู้สึกเช่นไรบ้าง และไม่ใช่แค่คนทั้งสี่เท่านั้นที่ทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง คุณเทวดา ซาโยหันไปมองข้างๆกาย ตรงที่ที่เคยมีเขายืนอยู่ หากแต่บัดนี้กลับว่างเปล่า หลงเหลือเพียงเหล่านักเรียนชายหญิงที่ล้วนเดินผ่านไปมาโดยไม่สนใจเธอ เหมือนเธอไม่มีตัวตนอยู่ณที่แห่งนี้ และอาจจะรวมไปถึงบนโลกใบนี้ น้ำตาอุ่นๆของซาโยะไหลรินลงมาอาบสองแก้ม ระหว่างที่ขาสองข้างของเธอค่อยๆก้าวเดินออกไป แม้แต่คุณเทวดาที่คอยช่วยเหลือเธอมาตลอด ก็ยังเอือมระอาและทิ้งเธอไป เธอมันไม่เอาไหนจริงๆ นอกจากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนไม่ได้แล้ว ยังถูกเกลียดอีกด้วย <laughs> ซาโยะสะอื้นฮักๆติดๆกัน เมื่อนึกถึงใบหน้าและน้ำเสียงเย็นชาของทาคุยะ เธอไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะตัวเธอนั่นแหละ เป็นเพราะเธอทั้งนั้น คนอย่างเธอคงไม่เหมาะแม้แต่จะผูกมิตรเป็นเพื่อนกับใครต่อใครด้วยซ้ำ อย่างนั้นใช่ไหม วัฏจักรเดิมๆของซาโยะวนเวียนกลับมา เธอเดินคนเดียว กินข้าวคนเดียว ซึ่งแน่นอนว่าสถานที่คือเรือนเพาะชำต้นไม้ด้านหลังโรงเรียน อันปราศจากผู้คน รวมไปถึงแมลงตัวเล็กๆแม้สักตัว <laughs> เธอนั่งร้องไห้อยู่เพียงคนเดียวบนพื้นคอนกรีตภายในเรือนเพาะชำ นี่ถ้าคุณเทวดาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็คงบ่นเธอหูชาแน่ๆ ใช่ เพราะนั่นเปรียบเสมือนหน้าที่หลักของเขาไปแล้วล่ะสิ <laughs> ภาพของอาราชิที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำทั้งที่เป็นเวลาเพียงไม่กี่วัน ทำให้ซาโยต้องวางกล่องข้าวลงแล้วยกมือขึ้นปิดหน้าร้องไห้โฮ หูข้างหนึ่งของเธอเสียบหูฟังไว้ตลอดเวลาเหมือนเช่นเคย แม้ไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาหาคนอย่างเธอหรือไม่ คนอย่างเธอที่มันไม่เอาไหน และทำให้เขาต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจไปเสียทุกครั้งที่พบหน้า แคะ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  ข้าวซีดๆในปากกับน้ำตาเค็มๆที่ผสมปนเปกันทำให้สายโยสำลัก เธอไอติดต่อกันจนหน้าแดงและเหนื่อยหอบ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดร้องไห้ ซาโยบอกตัวเองว่าเธอจะร้องจนกว่าน้ำตาจะเหือดแห้งไป ร้องจนกว่าความเศร้าที่มีจะถูกชะล้างออกไปพร้อมกับหยาดน้ำตาเหล่านั้น แล้วเธอก็ทำอย่างที่บอกกับตัวเองจริงๆ ซาโยร้องไห้เป็นชั่วโมงจนผล็อยหลับไปในที่สุด โดยไม่ได้เข้าเรียนในภาคบ่าย รวมทั้งไม่รู้เลยว่าเวลาได้ร่วงเลย จนภารโรงสายตาสั้นประจำโรงเรียน ล็อกประตูเรือนเพาะชำอย่างแน่นหนาไปเสียแล้ว
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ